ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ ชะตาท้ารวย 5 ราศี ต้นปี 68 ปลดหนี้สิน เงินปัง เริ่มต้นชีวิตใหม่ จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ 1. ราศีเมถุน การงานในปี 2568 นี้เป็นปีที่ดี ดวงชะตาพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี อุปสรรคปัญหาหรือการสู้ชีวิตจะหมดไป ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้ว มีดวงดาวที่ดีแบบ 12 ปีเกิดขึ้น เพียงแค่ครั้งเดียวจะแวะเวียนเข้ามา ดังนั้นปีนี้ต้องเต็มที่กับการทำงาน และการใช้ชีวิตให้ดีที่สุด แถมปีนี้มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ลักษณะงานที่โดดเด่นในปีนี้จะเป็นงานด้านต่างประเทศ งานทางไกล หรืองานออนไลน์ ส่วนการเงินถือว่าดี มีความคล่องตัวมากขึ้น มีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะปีนี้จะมีรายได้เข้ามามากขึ้น หาเงินได้จากหลากหลายช่องทาง แถมยังมีดวงโชคลาภที่ดีเข้ามาอีกด้วย ซึ่งเป็นผลสามารถเก็บหอมรอมริบได้มากขึ้น ถือว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นในการต่อยอดและการสร้างเนื้อสร้างตัวต่อไป 2. ราศีธนู การงาน ดวงความช่วยเหลือโดดเด่นมากในปี 2568 นี้ ทั้งผู้ใหญ่ เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ลูกค้าที่ช่วยเพิ่มยอดขายต่างๆ การทำงานจะได้ขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ในเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมในการทำงานใหม่ๆ หรือมีสังคมใหม่ๆ ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือถ้าอยากลงทุนเพิ่มเติมจะมีโอกาสดีเข้ามาด้วย ส่วนการเงิน ปีนี้มีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายเงินกับการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองมากขึ้น รวมถึงรายจ่าย หากทำมาหากินหรือการลงทุนเพื่อตัวเอง จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงรายได้จากดวงโชคลาภ แต่ต้องประมาณกำลังของตัวเองให้เหมาะสม ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่ในความพอดี มีโอกาสปัง 3. ราศีพิจิก การงานปี 2568 เป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว บุกเบิก เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ แต่ต้องสู้และลุย สาหัสตั้งแต่ต้นปี อาจจะได้ทำในสิ่งที่ชอบ และสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นจะส่งผลดีตามมา จังหวะดวงในปีนี้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง ทั้งแบบตั้งใจและถูกบังคับให้เปลี่ยน อีกทั้งต้องเตือนให้ระวังเรื่องถูกใส่ร้ายนินทา หรือมีความขัดแย้งคนในองค์กร ด้านการเงิน มีเกณฑ์ได้ลงทุนเพิ่มเติมในปีนี้ มีการหมุนเงินเยอะและใช้ลงทุนต่างๆมากขึ้น และยังมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภทางอสังหาริมทรัพย์เข้ามาด้วย บางคนจะได้รับโอนทรัพย์สิน มรดก ที่ดิน สำหรับรายได้อื่นๆ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และราศีพิจิกยังสามารถบริหารจัดการรายรับรายจ่ายได้ดีตลอดทั้งปีอีกด้วย 4. ราศีมังกร การงาน อิทธิพลของพระราหูส่งผลต่อการทำงานอย่างมาก ปี 2568 มีเกณฑ์ต้องทำงานหนัก ต่อสู้มากขึ้น ยกให้เป็นปีที่จะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ในแบบที่ไม่คุ้นเคย จะมีความยากลำบาก แต่จังหวะดวงในช่วงครึ่งปีหลัง จะมีความสำเร็จรออยู่ เพียงแต่ต้องผ่านการทดสอบในช่วงครึ่งปีแรกให้ได้ การเงิน ปีนี้พระราหูอยู่ในจุดที่เรียกว่า ราหูค้นทรัพย์ ซึ่งหมายถึงการมีเหตุให้ต้องเสียเงิน เสียทอง ดวงลักษณะนี้ต้องหาทางป้องกัน เช่นวางแผนการทำเงิน หรือไปลงทุนต่อยอด หรือลดหย่อนภาษีเพื่อแก้เคล็ด ไม่เช่นนั้นอาจจะเสียเงินได้ นอกเหนือจากนี้ดวงชะตาจะค่อยๆดีขึ้น จะเริ่มหยิบจับเงินแสนเงินล้านดั่งใจนึก 5. ราศีกุม การงานปี 2568 พระราหูโคจรเข้ามาเยือนราศีกุม ส่งเสริมให้การทำงานมีพลังมากขึ้น หลายสิ่งที่ไม่เคยทำจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง มีผู้ใหญ่ให้ความไว้ใจในความสามารถมากขึ้น โดยเฉพาะงานที่เป็นตัวแทนของพระราหู อย่างเช่นงานต่างประเทศ การเดินทางไกล งานที่ต้องใช้สื่อโซเชียลเยอะๆ จะส่งผลดี ถือว่าอิทธิพลของพระราหูส่งทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จ การเงินก็มีปาฏิหาริย์ทางการเงิน และมีรายได้ดีขึ้น ปีนี้จะได้พบช่องทางทำมาหากินที่ดี มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ และยังมีดวงโชคลาภที่ดีเข้ามาอีกด้วย ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ